ครับประเด็นเรื่องเรื่องคนไทยในกัมพูชาเนี่ยคือเดิมเนี่ยนะครับเขาก็มีการวางแผนกันว่า เราจะให้คนไทยที่จะไปกัมพูชาด้วยเหตุผลอะไรก็แล้วแต่ที่อยู่บริเวณชายแดนเนี่ยนะครับจะไปทำงานหรือถูกหลอกหรือไปไปเนี่ย
ครับ อ่า
กลับเข้ามาทางด่านทางบก
เราค่อยว่ากันอืม
อ่าแล้วเขาจะมีเขาประชุมกันแล้วว่าจะมีคณะกรรมการคอยคัดกรองอะไรยังไงคนไหนเป็น
อ่า
แก๊งสแกมเมอร์คนไหนไปทำค้าขายปกติคนไหนถูกหลอกไป
ครับ
ปรากฏว่าฮุนเซนเนี่ยเจ้าเล่ห์คุณพิรพัฒน์
ทำไมฮะ
บอกว่า ไม่เปิดไม่ให้กลับนะพอไม่ให้กลับปุ๊บเนี่ย โฆษกกองทัพบกของเราก็แถลงข่าวแล้วบอกว่านี่มันเป็นการละเมิดสิทธิมนุษยชนนะเพราะว่าเหมือนเป็นการกักตัวเอาไว้เอาเอาไว้เป็นตัวประกันอะไรประมาณอย่างนั้นเนี่ยนะครับ
อืม อืมอืมอืมครับครับครับ
แล้วก็ฟ้องชาวโลกเลยว่าฮุนเซนเนี่ยรัฐบาลกัมพูชาเนี่ยกักตัวไม่ให้คนไทยที่ประสงค์จะกลับประเทศเนี่ยเดินทางกลับ
อ่า
นะ ปรากฏว่าพอไม่ทันข้ามวันเลยฮุนเซนโพสต์นะคือเราจะเห็นฮุนเซนเนี่ยอยู่กับโทรศัพท์ทั้งวัน นะเอ่ออยู่กับโทรศัพท์ทั้งวันนั่งทำท่าแบบเนี้ยนั่งแบบนี้ทั้งวันเลยภาพข่าวออกมาเนี่ยฮุนเซนจะโพสต์แต่ถ่ายแต่รูปแบบเนี้ยนะตาหูตาก็ไม่ค่อยดีนะ ฮุนเซนก็โพสต์โต้ชี้แจงเลยบอกว่า
มัน acting พี่
ไอ้ที่ไม่ให้คนไทยเดินทางกลับมาทางชายแดนเนี่ย
อืม
ไม่ใช่ว่าจะกักตัวเอาไว้
อืม
นะอยากให้กลับแต่เป็นห่วงความปลอดภัยเพราะว่าเขารบกันอยู่
อ่า อ๋อเหรอ อ๋อ
นะถ้าจะกลับก็กลับได้ต้องไปกลับถ้าจะกลับต้องมาขึ้นเครื่องบินกลับเอง
อ๋อ
เออไปขึ้นสนามบินเตโชอะไรเนี่ยนะ
อ่าอ่าอ่า
หรือไม่ก็คุณไปออกชายแดนเขมรเวียดนามนู่น
เหรอ
แล้วค่อยหาทางกลับบ้านคุณเอาเอง
กูไปลาวก็ได้
เออ
จะไปเวียดนามหาหอกเลย
คือคือ ที่อย่างนี้ทำไมเป็นห่วงคนไทย
เออ
บอกว่ากลัวคนไทยเนี่ยที่เดินทางกลับทางด่านเนี่ยนะ
ครับ
เดี๋ยวอันตรายเพราะตอนนี้เขายิงกันไปยิงกันมานะแล้วที่มึงยิงไอ้
อืมอืมอืม
บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด ใส่ประชาบ้านเรือนประชาชนคนไทยเนี่ย
ไม่พูดถึง
มึงไม่พูดถึงมึงไม่ห่วงหรือไง
อ่าครับ
นะก็เลยนี่ไงก็เลยรัฐบาลก็ต้องมาพิจารณาว่า
ครับ
จะพาคนไทยกลับทางเครื่องบินอะไรยังไงบ้างวันนี้เขาก็จะมีการประชุมกัน
อืม อ่า ได้เดี๋ยวรู้กันบ่ายๆนะครับฮุนเซนบอกว่าอย่างนี้นะครับไปเบรกสองข่าวหนึ่งก่อนนะครับฮุนเซนบอกว่า มีการโพสต์ผ่าน Facebook ว่ากัมพูชาสั่งปิดพรมแดนทางบกทำให้คนไทยจำนวนมากที่ต้องการเดินทางกลับประเทศต้องตกค้างอยู่ฝั่งกัมพูชา ซึ่งทางกระทรวงการต่างประเทศของไทยก็ออกมายืนยันว่าการกระทำดังกล่าวถือเป็นการละเมิดสิทธิมนุษยชนนะครับฮุนเซนบอกว่าอย่างนี้ ผมจะพยายามอ่านท่านผู้ชม <laughs> พยายามอ่านและจะพยายามไม่โมโหตัวเองนะครับ เมื่อวานนี้ผมได้โพสต์ข้อความแสดงความคิดเห็นถึงรัฐบาล เกี่ยวกับกรณีที่ควรระงับการเดินทางข้ามแดนทางบกระหว่างประชาชนกัมพูชากับประชาชนไทยเพื่อรับประกันความปลอดภัยของประชาชนทั้งกัมพูชาและก็ไทย อาจจะมีความเข้าใจผิดหรือมีความพยายามสร้างประเด็นจากฝ่ายหนึ่งฝ่ายใดที่คิดว่าเราจะไม่อนุญาตให้ประชาชนเดินให้ประชาชนไทยเดินทางกลับประเทศของตัวเอง ผมขอชี้แจงให้ชัดเจนว่าการระงับการเดินทางนั้นควรทำเฉพาะการเดินทางทางบกเท่านั้นเนื่องจากการสู้รบและการรุกรานได้เกิดขึ้นตลอดแนวชายแดนทางบกแล้ว รวมถึงบางส่วนของพื้นที่ทางทะเลด้วย ส่วนการเดินทางทางอากาศสามารถดำเนินการได้ตามปกติเพราะไม่มีการสู้รบที่สนามบิน ด้วยเหตุนี้ขอให้พี่น้องประชาชนที่อาศัยอยู่ในกัมพูชาสามารถเดินทางออกจากกัมพูชาทางอากาศผ่านท่าอากาศยานในกรุงพนมเปญหรือเสียมราชก็ได้ ส่วนประชาชนไทยที่ทำงานอยู่ใกล้ชายแดนเวียดนามสามารถเดินทางออกผ่านเวียดนามและหาวิธีเดินทางกลับประเทศไทยต่อไปได้ ส่วนประชาชนกัมพูชาถ้าหากว่าต้องการเดินทางกลับกัมพูชาก็ต้องเดินทางกลับทางอากาศจากสถานที่ที่มีเที่ยวบินมายังกัมพูชา ขอย้ำอีกครั้งหนึ่งว่าเราไม่ได้ห้ามการเดินทางของประชาชนกัมพูชาหรือว่าประชาชนไทยแต่อย่างใดสิ่งที่เราขอให้ระงับคือการเดินทางทางบกซึ่งเป็นจุดเสี่ยงที่มีความเสี่ยงอันตรายต่อชีวิตของประชาชนและขอให้ตรวจสอบข้อความที่ผมโพสต์เมื่อวานนี้อีกครั้งหนึ่งและโปรดอย่านำเจตนาดีของผมที่ต้องการปกป้องชีวิตของผู้คนทั้งชาวกัมพูชาและชาวไทยมาใช้โจมตีผมในลักษณะเช่นนี้ ถามท่านผู้ชมนะครับเห็นหน้าเห็นตาฮุนเซนแบบนี้แล้วเนี่ยท่านเชื่อไหมครับท่านผู้ชม
อืม
ว่าเจตนาดีจริงๆนะครับ
อืม